สำหรับคนที่อยากทำออนไลน์นะคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้ดีเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีธุรกิจอยู่แล้ว หรือว่ายังไม่มีธุรกิจนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีสินค้าอยู่แล้ว หรือยังไม่มีสินค้านะคะ ก็ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะไอรินจะมาบอก สิบสอง ทำเลนะคะ ในการทำออนไลน์ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเปิดหน้าร้าน ปกติแล้วที่เราจะเปิดหน้าร้านเนี่ยเราก็ต้องไปดูทำเลใช่ไหมคะ ต้องขับรถไปดูว่าเฮ้ยตรงเนี้ยทำเลแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงน่าเปิดร้านไหมค่าเช่าเท่าไหร่ แต่ว่าในออนไลน์อะค่ะ มันก็มีทำเลอยู่เหมือนกัน มีตั้ง สิบสอง ทำเลนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณจะเริ่มทำอะไรก็แล้ว แต่ก่อนที่คุณจะมีสินค้าด้วยนะ คุณต้องรู้ว่าทำเลที่คุณจะไปอยู่เนี่ยเป็นที่ไหนนะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้คุณรู้ว่าในแต่ละที่เนี่ยเขาชอบสินค้าแบบไหนหรือว่าชอบคอนเทนต์แบบไหนนั่นเองค่ะ ก็เปรียบเสมือนหน้าร้านละค่ะ เวลาที่เราจะไปขายของที่ไหนก็แล้วแต่จะไปอยู่บนห้าง หรือจะไปอยู่ตรง บี ที เอส หรือเราจะไปอยู่ร้าน stand alone ที่อยู่ในเมือง เราก็จะได้รู้ว่าคนในเมืองเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องการสินค้าประเภทไหนใช่ไหมคะ ออนไลน์ก็เหมือนกันค่ะ เวลาที่คุณจะเปิดร้านหน้าเว็บไซต์ Facebook ไอ จี TikTok หรือว่าช่องทางไหนๆเนี่ยมีตั้ง สิบสอง ช่องทางนะคะ ไปอัปเดตกันหน่อยละกันว่าตอนนี้นะคะ ออนไลน์เนี่ย สิบสอง ช่องทางมีอะไรบ้างค่ะ เว็บไซต์เนี่ยเปรียบเสมือนบ้านของเราเลยค่ะ บ้านของเราที่เราไปซื้อที่แล้วปลูกบ้านนั่นเอง ตัวเว็บไซต์หรือหน้าตาเว็บไซต์เนี่ยก็เหมือนแบบและดีไซน์ของบ้านค่ะ การที่เรามีเว็บไซต์เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นบ้านของเราเลย บ้านของเราที่เราซื้อที่ดินเปล่ามาแล้วเราก็สร้างบ้าน เว็บไซต์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ซื้อที่ดินเปล่าในอากาศ แล้วก็เอาเว็บไซต์ของเราเนี่ยไปอยู่ในนั้น คนก็สามารถเข้ามาดูได้ค่ะว่าบ้านของเราเนี่ยสวยหน้าตาเป็นยังไง แล้วในบ้านมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันอะไรบ้างก็เปรียบเสมือนกับบริการหรือสินค้าของเรานั่นเองค่ะ แล้วตัวเว็บไซต์เองเนี่ยเราก็สามารถทำโฆษณาได้เช่นเดียวกันนะคะ โฆษณาก็เราจะเรียกว่า เอส อี โอ หรือว่า เอส อี เอ็ม นะคะ เอส อี โอ เนี่ยก็คือการ Search Engine การค้นไปใน Google Search หา เช่นบริการนวดแล้วเว็บไซต์ของเราก็โผล่ขึ้นมา อันนี้เราเรียกว่า เอส อี โอ คือเราไม่ต้องเสียเงิน ส่วน เอส อี เอ็ม นะคะ เอส อี เอ็ม ก็คือการที่เราไปเสียเงินให้กับ Google นะคะ เวลาที่เรา Search หน้าแรกขึ้นมา ร้านนวดแล้วมันมีคำว่า ad โฆษณาขึ้นมา top ห้า แล้วก็มีเว้นว่างตรงกลางเนี่ยเรียกว่า เอส อี โอ แล้วก็มี ad อีกทีนึงเนี่ยเขาเรียกว่า เอส อี เอ็ม นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราเสียเงินให้กับ Google ค่ะ เพื่อให้เราไปติดหน้าแรกของ Google ส่วน เอส อี โอ เนี่ยคือเราไม่ต้องเสียเงิน แต่เราทำ Search Engine ก็คือใส่คำค้นลงไปในคอนเทนต์ต่างๆ แล้ว Google เนี่ยไปจับเจอนะคะ เพราะว่าคำของเราหรือว่าคุณภาพคอนเทนต์ของเรามีมาตรฐานมากพอ ก็จะขยับมาอยู่หน้าแรกค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ ช่องทางที่สองนะคะ เปรียบเสมือนหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่มีลูกค้าอยู่เยอะค่ะ นั่นก็คือ Facebook นั่นเอง Facebook เนี่ยเราเหมือนไปเช่าพื้นที่ของเขานะคะ ในการเปิดเพจ เขาให้เราเปิดเพจโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ให้เราเสียค่าใช้จ่ายในการยิง ad ค่ะ ทีนี้เนี่ยทำไมเราถึงต้องไปเปิดใน Facebook Facebook เป็นหมู่บ้านที่มีคุณภาพมาก เพราะว่าลูกค้าอยู่เยอะมากเลยนะคะ เวลาที่เราไปเปิดเพจใน Facebook ก็เหมือนเราไปเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้าน เราไปตั้งร้าน คุณลองคิดสภาพว่าคุณไปตั้งร้านอยู่ในหมู่บ้านที่มีคนเยอะๆ เดินผ่านไปผ่านมา มันก็มีโอกาสที่คุณจะขายได้เยอะใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ Facebook ค่ะ ไอ จี ก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า ไอ จี เนี่ยเปรียบเสมือนคอนโด Luxury ไอ จี เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนแบบตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปถึงราวๆ สามสิบห้า ปีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นคนที่หนีผู้ปกครองจาก Facebook มาเล่นใน ไอ จี นั่นเองก็คือเด็กวัยรุ่นนะคะ จะอยู่ใน ไอ จี ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ใน Facebook แต่ใน Facebook จะเป็น mass เลย จะมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ถ้าคุณมาอยู่ใน ไอ จี เนี่ยมันก็เหมือนคอนโดมิเนียม Luxury ที่เจาะจงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ อันเนี้ยเวลาที่คุณไปอยู่ในคอนโด Luxury คุณก็ต้องแต่งตัวให้ดู Luxury ด้วยถูกไหมคะ ก็เปรียบเสมือนรูปภาพที่อยู่ใน ไอ จี นั่นเองค่ะ ภาพวิดีโอรูปภาพนะคะ จะค่อนข้างแตกต่างจาก Facebook ภาพต้องดูดีนะคะ แล้วก็เวลาที่เราถ่ายรูปลง ไอ จี เนี่ยเราก็จะสอดแทรกไลฟ์สไตล์เข้าไป ส่วนใหญ่นะคะ คนที่มาเล่นใน ไอ จี เขาจะมาดูเทรนด์ค่ะ เทรนด์ว่าตอนนี้มีอะไรติดกระแสบ้าง มีอะไรนำกระแสบ้าง มีอะไร in trend บ้างนะคะ ก็จะมาดูกระแสในนั้นค่ะ หรือว่าไปดูเทรนด์แฟชั่นนะคะ แต่งตัวมาเที่ยวใส่ชุดแบบไหนดี ก็จะมีอยู่ใน ไอ จี ด้วยค่ะ ช่องทางที่ สี่ นะคะ YouTube ค่ะ YouTube YouTube ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่คนส่วนใหญ่นะคะ นิยมเล่นกัน แต่ว่าคอนเทนต์ที่อยู่ใน YouTube ก็จะเป็นวิดีโอที่ยาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า YouTube เนี่ยให้โฆษณาใช่ไหมคะ เวลาโฆษณาเนี่ยเราลงวิดีโอแค่ สาม นาที มันก็ไม่มีช่องว่างให้เราลงโฆษณา ฉะนั้นนะคะวิดีโอที่อยู่ใน YouTube เนี่ยจะเหมาะกับ สิบ นาทีขึ้นไปนะคะ แปดถึงสิบ นาทีขึ้นไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นวิดีโอที่ยาวๆนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกแบรนด์นะคะที่เอาสินค้าต่างๆมารีวิวค่ะ แล้วเราก็สามารถทำช่อง YouTube หาเงินนะคะ ได้จากการที่มีคนมา Subscribe เราเยอะๆ แล้วก็มีคนมาดูวิดีโอคอนเทนต์ที่เราทำออกมานะคะ โฆษณาก็จะมาลงเราก็จะได้เงินจากตรงนั้นค่ะ อีกอันนึงก็คือ Google My Business นะคะ Google My Business คืออะไร เวลาที่คุณ search ไปหาสถานที่ต่างๆ เช่นลอง search ดูขึ้นมาเลยนะคะ ร้านอาหารใกล้ๆฉันนะคะ หรือว่าที่พักรีสอร์ทที่จังหวัดต่างๆ อย่างอันนี้ไอรินก็อยู่ที่สุราษฎร์นะคะ อยู่ที่ อยู่ที่ Meet Boutique Resort นะคะ อันนี้ไอรินก็ search มานะคะ จากกรุงเทพตอนที่มาที่สุราษฎร์เนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีที่พักที่ไหนน่าพักนะคะไอรินก็ search มาที่รีสอร์ทเนี้ยก็ไปอยู่ใน Google My Business ค่ะ Facebook Group นะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำการตลาดได้ดีมากเลย Facebook Group เนี่ยก็จะเหมือนชุมชนนะคะ ชุมชน ชุมนุมนะคะ ที่เรา เอาคนที่คิดเหมือนกับเราที่ชอบเหมือนกับเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ แล้วเวลาที่เอาไปอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยก็เหมือนกับแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่ขายเสื้อผ้าเขาก็เอาลูกค้านะคะ ไปอยู่ในกลุ่มที่แบบขายเสื้อผ้าเขาก็สามารถจะซื้อจะ F เสื้อผ้าได้จากที่นั่นด้วยค่ะ หรือไม่ก็ไอรินนะคะ สอนทำออนไลน์ไอรินก็จะตั้งกลุ่มทำออนไลน์ขึ้นมาค่ะ คนที่อยากจะเรียนเรื่องนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad โฆษณา การทำการตลาดออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอ การถ่ายภาพก็เข้าไปอยู่ในแต่ละกลุ่มที่เขาสนใจค่ะ อีกหนึ่งช่องทางที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือตระกูล ไลน์ นั่นเอง LINE OA ค่ะ LINE OA นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลยที่บอกได้เลยว่าคนนะคะที่ทำออนไลน์ต้องมี LINE OA ค่ะ เพราะว่าการที่เราจะเก็บลูกค้าไว้ที่ใดที่หนึ่ง เกิดที่นั่นปิดขึ้นมานะคะ เราก็แย่เลยนะคะ ฉะนั้นเราควรจะมีช่องทางในการเก็บรักษาลูกค้าเนี่ยไว้ในหลาย ๆ ที่ค่ะ LINE OA ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราควรเอาลูกค้าไปเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าเป็นการรักษาฐานลูกค้าเก่าได้อย่างดีเลย แล้วทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ Twitter นะคะ Twitter ก็เป็นกลุ่ม niche market เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราจะทำ mass อย่างเดียว mass ก็คือจำนวนคนเยอะ ๆ อย่างเดียวไม่ได้ละ เราต้อง select ก็คือเลือกกลุ่มเฉพาะเจาะจงนะคะ ใน Twitter เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ เหมือน ไอ จี แต่ว่าแล้วแต่ธุรกิจของคุณเลยนะคะ แล้วแต่สินค้าของคุณด้วยนะคะ ว่าเหมาะกับช่องทาง Twitter ไหม ก็ต้องไปพิจารณากันอีกทีค่ะ เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ มีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะคะ ที่เข้ามาในเมืองไทยแล้วก็ได้การตอบรับอย่างดีมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ยอดขายอย่างถล่มทลายไปเลย นั่นก็คือ TikTok นั่นเองนะคะ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ให้เราลงโฆษณาแบบสั้นๆนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้ลงไม่ให้ขายแบบขายนะ คือต้องขายแบบไม่ขายอ่ะใน TikTok นะคะ ก็คือการลงโฆษณารีวิวสินค้าแบบเนียนๆนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นแบบสั้นๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวิดีโอคอนเทนต์แบบสั้นๆ สนุกๆด้วยนะคะ คนใน TikTok ชอบ คนใน TikTok เนี่ยก็จะอายุราวๆ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าไม่ถึง สี่สิบ เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นนะคะ แล้วก็วัย first jobber ก็คือคนที่เพิ่งเริ่มทำงาน ฉะนั้นถ้าสินค้าของคุณนะคะ ต้องการคนกลุ่มนี้นะคะ TikTok ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ น้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งนะคะ ต้องยกให้ Clubhouse แต่ Clubhouse เนี่ยตอนนี้นะคะ ต้องเป็น iOS อย่างเดียวเท่านั้นก็คือคนที่ใช้ iPhone ถึงจะเล่นได้ค่ะ แล้วก็ใน Clubhouse เนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนฟังวิทยุค่ะคลื่นวิทยุแต่มันพิเศษกว่านั้นตรงที่ว่าเราสามารถ raise hand up หรือว่ายกมือแล้วก็ moderator นะคะ คือคนที่เป็นเจ้าของห้องที่สร้างห้องนั้นมาเนี่ย กดให้เราขึ้นมาพูดแล้วออกความคิดเห็นได้ทำให้นะคะเรามีสิทธิ์ที่จะได้พูดได้ออกเสียง แล้วก็ได้พูดคุยกับคนดัง real time ด้วยค่ะ ตัว Clubhouse เองเนี่ยทำไมถึงดังมากในตอนนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่า Clubhouse นะคะ หาช่องว่างของ Facebook แล้วก็เอาตัวเองนะคะ ขึ้นมาแทรกในแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มสื่อโซเชียลออนไลน์เนี่ยได้แบบแยบยลเลย คือเขาหาช่องว่างของ Facebook ตรงที่ว่า Facebook เนี่ยไม่สามารถคุยแบบ real time ได้ ไม่สามารถตอบโต้ได้ตอบโต้ก็คือต้องเป็นการพิมพ์ใช่ไหมคะ แต่ว่าใน Clubhouse เนี่ยสามารถพูดยกมือพูดคุยสอบถาม แล้วที่มันดังขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคนดังระดับโลกแล้วก็คนดังระดับประเทศเนี่ยเข้ามาเล่น แล้วทำให้คนธรรมดาสามารถคุยกับคนเหล่านั้นได้แบบ real time เลยนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน ถ้าใครยังไม่ได้โหลดมาเล่นดู ลองโหลดมาเล่นดูนะคะ แล้วก็ใน Clubhouse ก็มีข้อมูลดีๆ ข้อมูลที่มีคุณภาพนะคะ ที่เหล่าคนดังหรือเหล่า expertise ผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเนี่ยออกมาให้ความรู้กันค่ะ อีกหนึ่งช่องทางเลยก็คือ Marketplace นะคะ Marketplace ก็คือที่ที่เราเอาสินค้าของเราไปวางขายได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Marketplace Lazada Shopee นะคะ พวกนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่เขาเปิดขึ้นมาแล้วก็ให้เราเนี่ยเอาสินค้าของเราไปวางแล้วไปฝากเขาขาย เขาก็จะมีลูกค้าเข้ามาแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยในแพลตฟอร์มนั้นๆเนี่ยอยู่เยอะมากเลย อยากจะลองเล่นตลาด e-commerce ดูนะคะ ก็แนะนำเลย สอง ช่องทาง มี Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะ Last but not least นะคะ ก็คือสุดท้ายแต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นก็คือการตลาดแบบ email marketing ค่ะ ถามว่าในประเทศไทยนิยมใช้กันไหม ก็มีหลาย ๆ บริษัทแล้วก็มีหลาย ๆ ที่นะคะใช้ email marketing ค่ะ email marketing เนี่ยก็ตอกย้ำความสนใจให้กับลูกค้าที่สนใจในสินค้าของเรานะคะ เราก็จะส่งอีเมลเข้าไปหาเขานะคะ แล้วก็มีอาจจะมีโปรโมชั่น มีข่าวสารอัปเดต เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไม่ลืมเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ แต่ถามว่ามือใหม่ต้องไปทำไหมไอรินก็แนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่นะคะไอรินให้มุ่งไปเลยนะคะของโซเชียลมีเดียเพราะว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยคือใช้ทุนน้อย แล้วก็สามารถเริ่มทำได้เลย นั่นก็คือ Facebook นะคะ ไอ จี Line TikTok นะคะ สี่ ช่องทางนี้เป็น สี่ ช่องทางที่สามารถเริ่มทำโดยต้นทุนศูนย์บาท และที่สำคัญถ้าใครสนใจนะคะไอรินมีคอร์สสูตรสำเร็จสร้างธุรกิจออนไลน์นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทัก inbox สอบถามได้เลยค่ะ เพราะว่าในคอร์สเนี้ยจะสอนให้คุณนะคะ จากคนธรรมดากลายเป็นมืออาชีพในการทำออนไลน์ค่ะ แล้วก็สามารถหาสินค้าแล้วก็ธุรกิจที่คุณอยากทำในออนไลน์เจอด้วยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้นะคะ ก็กดติดตามเพจ CEO ไอริณ TikTok CEO ไอริณ YouTube CEO ไอริณ ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ไอรินจะมีอัปเดตทุกวันค่ะ